มาแล้วครับ ตัวนึงสาบน้ำมาแล้วครับผม มาแล้วครับ ไล่กันมาแล้วครับผมนี่ ปู๊ย เฮ้ย นี่นะเหยื่อนั่น ผมว่าปลาอาจจะลึงเบ็ดครับผม ผมไม่ได้เก็บสายเอ็นอยู่หั่นครับ มันก็เลยอาจจะบ่กัดครับผม โรจน์ฟิชชิ่งมื้อนี้ก็เลยอาจจะได้แต่เหยื่อครับผม แต่ว่าเส้นชัยนี่ก็มันแบบ อุ้ย เหยื่อก็เหยื่อโพดเหยื่อเหลือนะครับเนาะ แต่ว่าเส้นชัยพุ้นนะครับผม หมายเฮายังไปอีกไกลครับผม มาจะล่องหัวขึ้นไปเลย โอ้โห เข้ามาอีกแล้วครับ สองเลยครับผม อุ้ย โอเคครับผม เดี๋ยวเฮาพาพี่น้องพุ้นเลยครับ รอชมไปเรื่อย ตามเบิ่งวิวแล้วเนาะครับเนาะ อันนี้เป็นหมายใหม่ครับนี่ ผู้นี้มาครับ เมื่อวานนี่ร้านผม
ครับ ใส่โลครับ กัดบ่ถืก
โอ้ย
เสียดายครับ มาแก้มือ มื้อนี้บ่ทันได้ออกมา
โอ้เนาะ โอ้ย
ถ้าเป็นช่อนก็น่าสิใส่โลอะ
โอ้ ได้มาเลยครับ นี่ครับ นี่บ่แม่นว่าแต่ปากเลยครับ ได้มาอยู่ เห็นกับตาอยู่ครับ ผมก็ได้ ผมก็เห็นนำอยู่ เป็นปลาช่อนครับ ตัวใหญ่เลยครับ ปลาช่อน เรียบร้อยครับ โอ้ยครับ เรียบร้อยครับ โอ้ย อยู่ครับ อยู่ครับ อยู่ โอ้ย โอ้ รู้สึกว่าจะเป็นไซโลนะครับเนาะ ไซโลนะครับ คนยับเข้าไปครับผม ยับเข้าไปคน เออ ย้ำเข้าไปเฮา ผมว่าแล้ว เอาเหยื่อเล่นน้ำดูหลาย มันอยากเป็นพิษเด้อครับผม ตีดูดู ผู้เฒ่าเพิ่นว่า เอาละครับ งานนี้ เอาอยู่นี่แล้วปั๊บแล้วครับ กล้องจับทันบ่บุ แต่ว่ากล้องก็สวนทางกันอยู่ครับผม อู้ สอบสองเทื่อเลยครับ เทื่อกลับสองเทื่อเนาะ ชะโดครับผม นั่นนะครับ ฟองมันนะครับ นั่น นั่นฟองมันครับ พี่น้องเห็นบ่ นี่นะครับนะ